สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ New Omega Passion Thailand นะครับผมอวิชัยดำเนินรายการ วันนี้เพื่อนๆบอกเอ๊ะมาแปลกมีตุ๊กตาด้วย นี่สนุปปี้นะฮะ เมื่อเห็นสนุปปี้เพื่อนๆก็บอกเฮ้ยอย่าบอกนะว่าจะเอาสนุปปี้มาพูดถึงอีก อ่าใช่แล้วครับจะพูดถึงสนุปปี้อีกแล้วนะครับ อ่าจริงๆผมเคยถ่ายคลิปเกี่ยวกับสนุปปี้มาหลายคลิปแล้วนะครับแต่เนื่องจากว่ามีอยู่ สองสาม ประเด็นประเด็นแรกก็คือคลิปที่ถ่าย เจาะจงถึงสนุปปี้จริงๆเนี่ยเป็นคลิปแรกๆที่ผมทำนะครับไม่ใช่รูปแบบปัจจุบัน ก็เลยอยากจะทำสักคลิปหนึ่งที่เป็นรูปแบบปัจจุบันไว้เก็บเป็นที่ระลึกนะครับ สองเนี่ยคือต้องยอมรับว่า Snoopy เนี่ยน่าจะเป็น Omega Speedmaster ที่มีความฮอตที่สุดของ Omega ในรอบทศวรรษนะครับในรอบทศวรรษจริงๆและสามก็คือ ด้วยกระแสของ Omega Speedmaster ปัจจุบันนี้นะครับยิ่งเฉพาะล่าสุดเนี่ย จะมี Moon Swatch นะครับซึ่ง Omega ได้ร่วมกับ Swatch ทำเป็นนาฬิกาจับเวลานะฮะที่หน้าตา คล้ายใกล้เคียงกับ Speedmaster นะครับออกมาขายแล้วก็มีสร้างกระแสสังคมมากมายผมเชื่อว่าครั้งแรกที่ Omega เล่นกับ กระแสความต้องการของคนแล้วเห็นถึงแนวทางเนี่ย น่าจะมาจากตัวนี้นะครับตัวนี้คือ Omega Speedmaster Professional Snoopy Award ในอดีตเนี่ย Snoopy Award จะทำออกมาก็คือเป็นการครบรอบ Apollo สิบสาม นะครับในรอบปีต่างๆอย่างตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ Apollo สิบสาม ครบรอบ ห้าสิบ ปีในปี สองพันยี่สิบ Apollo สิบสาม มีความสำคัญยังไงนะครับก็ย้อนไปถึงในอดีตนะครับที่ นาซากับ Omega ได้ร่วมมือกันนะครับเพื่อพิชิตอวกาศนะครับใช้คำว่าพิชิตนี่อาจจะฟังดู ยิ่งใหญ่ อลังการนะครับจริงๆก็คือว่าการสำรวจอวกาศการสำรวจดวงจันทร์นะครับเขาก็ทำร่วมกันมาตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับเพียงแต่ว่า อาจจะ ไม่ได้มีการค้นพบอะไรใหม่ๆมากนักก็ไม่ได้มีความ มีชื่อเสียงอะไรมากมายแต่ในอดีตเนี่ย การที่มนุษย์ขึ้นสู่ดวงจันทร์เป็นครั้งแรกร่วมกับ Speedmaster เนี่ย มันเป็นปรากฏการณ์ที่มนุษย์ไม่เคยไปดังนั้นก็เกิดเป็นกระแสที่ค่อนข้างแรงนะครับ ส่วน Apollo สิบสาม นี่ก็คือในวันที่ ยานอวกาศเกิดความชำรุดบกพร่องทางด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ภายในยานอวกาศนะครับ ลงเหลือแต่เพียงนาฬิกา Speedmaster ที่ใช้สำหรับจับเวลาได้นะครับ ดังนั้นเขาก็คือใช้ Speedmaster เนี่ยจับเวลาถอยหลัง พูดง่ายๆก็คือ Start Engine นะฮะแล้วก็บินกลับโลกได้เป็นผลสำเร็จทำให้ทาง NASA ก็ขอบอกขอบใจทาง Omega นะครับก็เลยออกเป็น Silver Silver Snoopy Award ให้กับทาง Omega นะครับขอบคุณที่ช่วย save โปรเจกต์นี้ไว้ช่วย save มนุษย์อวกาศที่อยู่บนยานอวกาศนั้น Apollo สิบสาม ก็เลยกลายเป็นความนิยม กลายเป็น Talk of the Town ขึ้นมานะครับจนกระทั่งมีสร้างมีการสร้างเป็นหนังนะครับ Snoopy Award เนี่ยตัวแรกเนี่ยจะเป็นมีตัว Snoopy อยู่บนหน้าปัดเป็นครั้งแรก แล้วก็ทำออกมาเป็นตัวที่ สอง แล้วก็ทำออกมาเป็นตัวที่ สาม เมื่อตัว ทำล่าสุดเนี่ยฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Apollo สิบสาม เนี่ย ก็มีตัวนี้ออกมา แต่ตัวนี้มาแหวกแนวก็คือว่าเขาไม่ใช่ Limited Edition นะฮะ Gen หนึ่ง Gen สอง จะเป็น Limited Edition แต่ Gen สาม ไม่ใช่ Limited Edition นะครับ และเป็นครั้งแรกที่ทาง Omega เล่นกับกระแสความต้องการของคน นะครับ ที่ผมกล่าวถึงเมื่อกี้นี้ กล่าวคือเนื่องจากไม่มีความไม่มีคำว่า Limited Edition นะครับ แต่สร้างออกมาได้สวยงาม แล้วก็เป็นที่น่าสนใจ แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าจะผลิตกี่เรือน แล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าจะเลิกผลิตเมื่อไหร่ นะครับ ก็ผลิตออกมา แล้วก็ จำนวนน้อยๆ นะฮะเพื่อให้คนเนี่ยอยากได้นะครับ ก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยฮิตมากนะครับฮิตกว่าตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง อย่างมากมาย จริงๆ Snoopy Gen สอง เนี่ยเป็น Gen ที่ราคา Resale Value เนี่ยสูงที่สุดนะครับ แต่ทำไมผมถึงบอกว่า ฮิตที่สุดคือตัวนี้ล่ะ เพราะตัวนี้เนี่ยก็คือยังอยู่ในระหว่างการขายนะครับ ซึ่งยังมีการของออกมาขายได้อยู่เรื่อยๆเนี่ย แต่ราคาก็ก็พุ่งทะยานขึ้นไปนะครับ สถิติสูงสุดที่ผมเคยเจอคือ หนึ่งจุดสาม ล้านนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้กระแสจะแผ่วลงมาบ้างแล้วก็ตาม แต่ก็ยังถือว่าค่อนข้าง แรงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยซึ่งกระแสที่ค่อนข้างแรงเนี่ยสาเหตุหนึ่งในสาเหตุสำคัญก็คือว่าด้านหลังเนี่ยเขามี ยานอวกาศซึ่งกำลังบินรอบนะครับดวงจันทร์นะครับเป็นกิมมิคที่น่าสนใจแล้วก็เป็นกิมมิคที่น่ารักของทางโอเมก้าเขานะครับ ก็ทำให้ตัวนี้เนี่ย คนนิยมมากนะครับ ผมถึงบอกว่าแกเป็น ตัวที่นิยมที่สุด นะในช่วงทศวรรษหนึ่งเลยของโอเมก้านะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้discon นะฮะปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เพียงแต่ว่าผู้ที่ได้รับเนี่ยก็ยังมีปริมาณไม่มากนะครับ ทำให้คนก็ยังแสวงหาและอยากได้อยู่นะครับ ก็เลยเป็นกระแสติดลมบนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น Stainless steel บนสายนะฮะนี่น่าจะเรียกว่าเป็นสายเหมือนสายออกออกไปทางผ้านะครับออกไปทาง Kevlar แต่จริงๆคือสายผ้านั่นแหละนะครับการสวมใส่ก็เนื่องจากว่าสายอาจจะแข็งอยู่นิดนึงนะครับใส่สบายแต่ต้องผ่านการใส่สักพักหนึ่งสายมันถึงจะอ่อนลงนะฮะไม่นั้นมันก็จะดูแข็งๆนิดนึงนะครับหน้าปัดเนี่ยนะฮะจะเป็นคล้ายๆว่าแพนด้านะครับแต่เป็นวงจะเป็นสีน้ำเงินขอบเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วไฮไลท์เดี๋ยวที่อยู่ที่ด้านหลังนะครับด้านหลังนี้ก็คือจะมีรูปภาพนะครับแล้วก็มียานอวกาศกำลังล้อมวงโคจรดวงจันทร์อยู่นะครับเป็นลักษณะเป็นหัวเข็มขัดซึ่งตัวนี้เนี่ยจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ discon แล้วก็ความต้องการก็ยังสูงอยู่นะครับทุกคนก็ยังหาอยู่แล้วก็เป็นตัวแรกที่ทาง Omega ออกมาไม่ได้ขายให้กับทุกคนคืออาจจะต้องเป็นผู้ที่มี contribute นะฮะมีการสร้างยอดอยู่กับทาง Omega แล้วระดับหนึ่งนะครับถึงจะสามารถจะซื้อได้ซึ่งกระแสของ Moon Swatch ปัจจุบันนี้เนี่ยก็น่าจะมาจากตัวนี้นี่แหละนะฮะเก่าคือก็คือจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้แล้วก็ ทำออกมาให้น้อยกว่าความต้องการเพื่อให้คนมาเหมือนกับการ แสวงหานะฮะก็ทำให้มันมันเกิดเป็นกระแสอย่างฮิตที่ค่อนข้าง แรงนะครับผมมีรายละเอียดให้ดูนะครับแล้วก็มีถ่ายภาพไว้ให้แชร์นะครับ skill การถ่ายภาพของผมไม่สู้จะดีนักนะครับก็แค่ได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่คือ Omega Speedmaster Professional Silver Snoopy Award Gen สาม นะครับฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ Apollo สิบสาม ตัวเรือนจะเป็น Stainless Steel นะครับขอบจะเป็นสีน้ำเงินนะครับวงในจะเป็นสีน้ำเงิน marker ต่างๆเป็นสีน้ำเงินหมดนะครับตัว Snoopy เนี่ยนะจะออกไปทางสีขาวซึ่งโดยปกติตัวที่เป็นลักษณะออกไปทางแพนด้านี่ก็จะได้รับความนิยมสูงอยู่แล้วนะครับสายก็เป็นสายผ้านะครับผสมหนังนะครับด้านหลังจะเป็นหนังกิมมิคจะอยู่ด้านหลังครับตัว ดวงจันทร์นะครับนี่เป็นโลกของเรานะครับ แล้วเมื่อกี้เราจะเห็นวับวับจะมียานอวกาศเนี่ยอ้อมดวงจันทร์ไปนะครับตัวนี้ก็เป็นกิมมิคนะครับที่ทำให้ Speedmaster ตัวนี้เนี่ยเขาโด่งดังซึ่งผมก็บอกว่าเป็นตัวที่ ได้รับความนิยมที่สุดนะในรอบทศวรรษของ ทาง Omega เลยก็ว่าได้นะครับ นี่ครับ ยานอวกาศก็กำลัง อยู่ในวงโคจรนะครับ ซึ่งจริงๆกิมมิคลักษณะแบบนี้ สำหรับนาฬิกาแล้วมันทำได้ไม่ยากนะครับแต่เนื่องจากว่าเป็นการพลิก เป็นการสร้างปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะครับก็ทำให้หลายๆคนหันมาสนใจ พอสมควรเลยทีเดียว ผมเอาน้องหมาสนุปปี้นะฮะมาถ่ายประกบคู่กันด้วยนะครับ ก็มีความน่ารักไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่สนูปี้ได้รับความนิยมตลอดก็เพราะเจ้าหมาน้อยนี่แหละครับแกมีความน่ารักนะครับ นะแม้กระทั่ง Gen หนึ่ง Gen สองเนี่ยไม่มีกิมมิค ยานอวกาศบินก็ได้รับความนิยมก็เพราะว่า เจ้าหมาน้อยซึ่งอยู่บนหน้าปัดนะครับสร้างความน่ารักนะครับ เป็นความสวยงามที่แฟนๆหลงไหลแล้วก็ชอบนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ Omega Speedmaster Professional Snoopy Award ไม่ Limited นะครับสำหรับตัว Gen สาม นี้นะครับชอบไม่ชอบประการใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้เพื่อ แฟนเพจโดยเฉพาะจริงๆนะครับเพราะว่าจริงๆทำมาหลายครั้งแล้วนะเพื่อนๆหลายคนอาจจะมาบ่นผมว่าเอาของมาซ้ำนะครับแต่ก็อย่างที่สามหัวข้อเบื้องต้นนะครับผมก็ขออนุญาตกลับมาทำซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ และนี่คือ Omega Passion Thailand ในตอนนี้นะครับตอนหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับตอนนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ